หามาบ่
มาหากับไอ้สร้างเพิ่นเจ้าวันนี้
<laughs>
มาแบกลองดู
มาโอเคบัดนี้ ปาไปเตียงก่อนก็ได้เนาะเด้อ
หาไว้เตียงก่อนเนาะ เจ้าอ่ะ เนาะ
<laughs> โดย
ไข่สองแตะ
โดย
สร้างโทนี่ทีมงานโทนี่สั้น
โอ้
ธรรมดา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่า
นะมาก็มา
โดย ยังไงช่าง
เมื่อเด้อหรอวะ
เอาแล้ว <laughs> มาท้า มาท้า โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกันกะ EP 3พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่เฮือนซานลานแปนน้องโบเพิ่นคือเก่าเนาะก็อัปเดตทุกช่วงทุกตอนให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ก็คือตอนนี้กับทางสาวมุกดากะ สิได้มอบข้าวสาร50โลกับ ของกินแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะให้อ้ายสร้างเฮาพอเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดเวียกให้เฮา ปูฟ้าทำฟ้าต่อเนาะ โดยก็มีแต่ว่าทางสาวมุกดากะขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าเพิ่นไว้เนื้อเชื่อใจเนาะแล้วก็ช่วยเหลือทาง ครอบครัวน้องโบแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ เอาพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งก่อนว่าทางอ้ายสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย มาก็แดดเปรี้ยงๆคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะให้แดดสี่จัก10มื้อนี่ก็โอเคละ <laughs> โต สำบายดีเด้อลุงทา
โดยสบายดี
เห็นยังอะนะ หยอดแย่แท้นี่
เตรียมอุปกรณ์แล้วไปค่ะ
เตรียมไปใช่นะ สิเมื่อแล้ว
เข้าการต่อ
เข้าการ
แม่น
โอ้ไปซอยสร้าง
แม่น
ซอยไทย <laughs> โอ้ สวัสดีเด้อแก้วเด้อโดยป้ามียังอันนั้นยาหยอดตาบ่นะ คิดว่าเป็นตาย่านแท้คิดว่ายาหยอดตานะโอ้ผู้ทั้งไอ้สร้างเฮาก็มียังอันนั้น ฮ้อนแดดบ่ โอ้ยตายดูตนแท้
เพิ่นว่ามื้อนี้สามุก ฮ้อนแฮงมื้อนี้เพิ่นว่าเจ้าไปเบิ่งเพิ่นอาบน้ำคาส่งเสือได้กันนี่
ฮ้อนแฮง โตอ้าวสำบายดีเด้อพ่อน้องโบเนาะ
สบายดี
<laughs> พอแล้วเนาะ
แม่น
ฝนนั่นฝนตกกระจมได้นี่ แดดกระจมได้นี่เนาะ
จม
<laughs> บ่มีแนวดีจักอย่างได้นี่
ผู้จมจึงมาเขาก็มี
<laughs>
เดี๋ยวอยู่มาเขาก็มีแต่ว่า
โอ้ยเนาะ
บอกว่าอดเอา
โอ้
บ่ต้องมาแล้ว
ตาย ตายแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ครับ
สิได้กินอยู่บ่บาดนี้
จัก
พูดถึงมาเข่าได้สมุกเลย
เพิ่นว่า เรื่องมาข่าวเราค่อยลืมเลยว่าท่ามาแต่เช้าเกือบแก่เมื่อคืน
แม่น
ลืมบอกข่าวให้ไอ้ซ่า
ท่านไอ้ช่างเพิ่น สมุกเลยบ่มีเข้ามา
แสดงว่าเพิ่นว่าให้เฮาชวดได้นี่
โดย
เพิ่นเห็นข่าวในหลังรถเพิ่นว่าให้เฮาชวดได้นี่
แม่นเนาะ
เอ
แต่เฮาก็ลืม
อ โดยอาซาบานี่เซไผไปเอ้า มันยังอันนั้น ลี่อยู่หั่นบ่ซั่นนี่ โอ้ เผายังไหนล่ะ
เพิ่นสิวางเพิ่งสร้างในสมุกเลยนี่นะ
บางเพิงบ่นะ ปะ <coughs> เหรอ
<laughs>
ตามกล้วยตานี้
โอ้ยยังอันนี้
ตานี
ปลา
ใส่ลายแซ่บลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
เครื่องหก เครื่องหกน้องโบเห็นแล้ว โอ้ยแซ่บแซ่บภาษาภาษีว่านั่นเนี่ยโอ้ยตำในลายในลายนี่เอ้ยเอ้ยสดผู้เดียวเอ้ยก็เบิดแล้วนั่นนะเออตำในลายตำในลาย
อ๋อ
เอ้ยเฮงมักตำกล้วยว้า เอาบัดนี้เนาะไผสิไปแบกข้าวบัดนี้มาบัดนี้
เจ้าอันน้องโบเจ้าเฮ็ดคือเอื้อยเจ้าเด้อ
เออ
ใช่นัดตัวนี้ส่งใส่เอื้อยเจ้านะ
มาเอาเสบียงอาหารเด้อ
ไปครับเข้ามาตะโกน เข้ามาเลยครับเข้า มาเลย
มาเลย
กระซ้างใหญ่รถ
เออโอ้ยผมพี่น้อง
ไม่น้องโบนี่แบบนี้
ให้น้องโบว่า
สมมุติ แม่ให้น้องโบเพิ่นแบบให้ไอ้ช่างเพิ่น
ซอยเบิ่งซาซอยเบิ่งซา
ถึงใจสั่งบ่
เอา เด้อเอาเบิ่งไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ บาถาจกออกมาดูไข่เจ้านะให้อ้ายสร้างกินไข่ไปถ่าเนาะ รถถีบก็มีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิเอาไปให้ทางน้องลูกศิษย์ก็พอดีว่าทางเพิ่นก็ยังเข้าโรงเรียนยังบ่ทันเลิกโรงเรียนก็เลยอันปะไว้นี่ก่อน
โอ้
มีคอนี้กาแฟนั่นจุดหนึ่ง
อันใดก็ไอ้สร้าง
กาแฟ
เพิ่นสิกินกาแฟ
กาแฟ ขอกาแฟเอาแล้วกินอยู่ตึกตักกูเก่าได้หั่นแต่นี่ยังบ่ได้อยู่บ่ได้เช้า
แม่น ไปบ่
<laughs> โอ้ สงสัยเมื่อยแห้งแน่ๆนี่ขอกาแฟบ่ท่า <laughs> เอาเนาะมื้ออื่นมื้ออื่น
เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยว
เอ อเด้อ ไผสิแบกมานี่
ไปได้สิเบกไปเนาะน้องโบว่ามาแบกสมุก
<laughs>
น้องโบ
เอามาไหม
หามาบ่
มาหากับไอ้ช่างเพิ่นเจ้าวันนี้
<laughs>
มาแบกน้องลูก
มาโอเคบัดนี้
เอาไว้
ปาไว้เตียงก่อนก็ได้เนาะ
เขียนก่อนเนาะ บ่ฮักบ่
บ่ฮักดอก
บ่ฮักบ่
ตั้งวันนี้ก็ได้ยัง
ขึ้นแล้วนะ
หนึ่ง
บ่บอลสิตักมาเลย
โอ้ยังเป็นห่วงตักมาอยู่ได้ <laughs> บ่ยอมตั้งอีกได้เนี่ย
แล้วสมุก
อย่าเตียงครับ
ฮะอย่าเตียงหัก
บ่งบ่น่าจะหับน้ำหนักได้
เอาเลยโอ้ยไอ้แก้วสาวมุกแห่ง60กว่าพุ่น
เออ
สาวมุก65อันนี้มีแต่50โล
เพิ่นว่า
บ่ทาง70พุ่น
บ่เจ้าของเฮ็ดเพิ่นว่ารับประกันเพิ่นน่ะ
ฮะ หาประกันเนาะ
แม่น
30% บ่
โอ
100 โลนี่ขึ้นไป้เลยเพิ่นน่ะ
หาประกันได้ไอ้แก้วเอ้ย
แต่ว่ามี
ไข่พ่อ
ให้สร้างเพิ่นกินถ่าแม่น
มีแต่ไข่
บ่ได้ต้ม
บ่ได้เก่ง
เด้อ
ไอ้เจ้าอ่ะ เนาะ
โดย
ไข่สองแตะ
โดยอ่ะมอบให้เพิ่น
บ่ได้เก่งแรงนะไข่
ภาคส่วนเบื้องต้นก่อน
เก่งแรงบ่
<laughs> โดย
ผัดเผ็ดนี่นะ
ผัดเผ็ด
ก้อยมันจะก้อยให้กิน
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดผัดเผ็ดไข่
ผัดเผ็ดเอาแล้ว บ่ถาไปเฮียนสูตรดู
บ่ไปใจอันนั้นเด้อสมุกนี่
มาก้อยไข่
โอ้ยเอาใบสะเพรามาผัด
ป๋
เอาแล้ว
เรียบร้อย
อ
บ่แท้บ่นี่ไอ้แก้ว
โดย
เอาแล้ว
แม่ข้อยสิให้เจ้าผัดสู่กินเด้นี่
ลอง
ผัดกะเพราไข่บ่นะ
<laughs> โดย
โอ้ช่างว่าแท้บัดนี้
เอา
เอา
สูตรอ้ายเพิ่นมา
บอก
แล้ว
เรื่องเฮา
แต่ไทยเพิ่นสมุกนี่
เออ
มองให้เรื่องเฮาจัดการเลย
เอ
โอ
อพ่อ
ผัดกะเพราไข่
้
ครัว
แมลง
โดยเลยพ่อครัวสมุก
พ่อครัวเลยเนาะ <laughs> โดย เออเอาพอพี่น้องเนาะกินไข่ไปทานเนาะสามเพื่อนแล้ว
เนาะ
ต้องบ่ได้บ่อยากอยู่ไว้ไป
อ่
ครับ <laughs>
บ้าน
า
ครับเอาไข่มา
เห็นได้บาทนี่โอ้ทางน้องโบเพิ่นก็มาผู้
โอ้
อ่ะบาทนี้เพิ่นสิตักมาเลยบ่บาทนี้นะ
โดยสิเอาเข้าไปเมียนล่ะตักมาเลย
โอ้
บ่มันต้อง
3-4 โมงไอ้สมุกเอ้ยเพิ่น
3-4 โมง
ย่านเข้าบ่ใน
โอ้ยนาย30 นาทีกันในแล้วเนาะ
ใน อัน
โดย
6:30จังนี้
6 โมงครึ่ง <laughs> บัดนี้หันไอ้สร้างเขานอนพี่จะคนบัดนี้นะ
เว้าบ่ได้สมุก
กะ 3 คน 4 คนน่ะ
แต่ว่า
3 คน 4 คน
สิเป็นข้าวแข็งหรืออ่อนเฮาก็บ่ฮู้
แม่นตัวนี้ก็บ่ฮู้เด้อมันอยู่ในกระสอบเนาะ
<laughs> เฮาบ่ว่าซื้อเนาะแต่ว่าซื้ออยู่ในอยู่ใกล้ๆเนี่ยไอ้แก้วเอ้ย
ทางเขามา
พาเข้ามา
คักอยู่
คักอยู่บ่ไอ้แก้ว
คักอยู่บ่
คักเพราะว่าองสี นี่เป็นสีเอง
อืมโดย
สีเองเพิ่นบ่ได้เอามาจากบนอื่นแล้วก็สี
โอ้คักกะคักซะเนาะ
ขาย
เนาะ
เพราะว่า คือว่าแหละเคยซื้อไปให้แต่เพิ่นก็บ่เคยกินแล้วก็บ่เคยสัมผัสเนาะ
ยันมาแข็งเนาะ
<laughs> ทางผู้เพิ่นอันนั้นเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าดอกเนาะขอแต่เป็นข้าวเพิ่นก็เอาได้เบิด
โดย
ก็บ่ตีเพิ่นดอก <laughs> แต่ทางเฮาก็บ่ฮู้แต่ก็น่าจะอ้อนอยู่ดอกเบิ่งทรงน่ะเนาะ เอาๆ ก็น่าจะกุ้มอยู่ดอกเฮือนแล้วเนาะบ่ท่า
น่าจะแล้วบัดนี้เนาะ
<laughs> แล้วเนาะบัดนี้
คือสิแล้วเนาะไอ้แก้วบัดนี้เนาะ
เลยก็คือว่าแหละเพิ่นก็หลายคู่หลายคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย เช้าทีมงาน เข้ามาครบทีม
ว่าแต่กี้น่ะ 5-6 คนพุ่นใด เนาะ
ยังบ่ครบทีมงานนี่นี่สมุก
กะเริ่มสิได้เกิดเนี่ยสมมุติว่าเฮ็ดเพดานก็ได้มาตื่มมาจับช่วยกัน
โดย โอ้ต้องใช้คนหลายแม่นบ่แก้ว
เพราะว่า มันงานอยู่ก็เริ่มจึงแล้วละ
โอ้อยากแล้วแล้วเนาะ
ต้องเอามาพี่นำเนาะ
โดยเอามาพี่นำมา
ดึงมาพี่นำ
เพราะว่าเฮ็ดเพดานนี่ก็จับพุ่นจับพี่เนาะสล็อกสแลกซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดได้นอนโคโลฉันเลยบ่นะ
เดี๋ยวจะเอาเข้าไปไว้ในเลยครับตักมา
โอ้ใช่ใช่ไผสิหามไปบ่าวถาบ่บ่าวถาใกล้แก้วบ่
มาซะมาถาครับเอาไอ้แค่เลย
โอ้ตาย เอาเด้อบาดนี้เด้อ
รถคุกอ้วนสมุกเลย
<laughs> ลดความอ้วน
ลดความอ้วนก่อน
โอ้ยเนาะมีแต่คนลดความอ้วนบัดนี้บัดนี้ได้สิบ่มีพุงใหญ่เนาะ <laughs> เออ โอ้โอ้ระวังเด้อระวังเด้อ
แต่นั่นเนาะ
เอ อโอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลงกิโลหนึงสมุกไปทางนักไฟ
<laughs> แล้วค่อยๆได้บ่ถาเตะปูนคักปัญญังได้นะ ทางพี่ก็ช่วยกันตามกล้วยตอนนี้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ <laughs> ใช้ทางใดบัดนี้
เดี๋ยวเราเลย ตั้งเลย
โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้ยช่วย คักปัญญัง
ไทยเราบ่นี่
ผู้กระดานไฟเฮากันเรียบร้อย
แม่น
รอแต่อันนั้น
เอาผู้สาดผู้หยังนอนแถวนี้ก็มีพัดลมหยังเย็นเนาะ
โดยคักได้บัด
มาที่นอนนี่แหละแรง
นอนนี่เนาะโอ้ยเย็นคักได้นี่นี่ผู้แฟนน้องโบก็เฝ้าอยู่ใส่งานได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะคักได้นะ
ให้หลายโตอยู่เนาะสมมุติเนาะ
โดย
หูปลักเสียบเสียบเสียบได้เลย แต่ว่าบ่มีสายบ่ทันเดินสาย
<laughs>
ยังบ่มีสาย
เนมือเขาด้วยว่าทา
ไม่ใช่สมมุติเลย
ว่าข่าวว่าจะสักแบตสากยังสักเลยหูปลักยังเลยที่
แต่ แต่บ่อัตโนมัติอันแต่บ่อัตโนมัติบ่
โดยแต่ว่าจะเข้าบ่เข้าบ่
<laughs> เสียบได้เนาะแต่บ่เข้า
เสียบได้
<laughs> แบตบ่เข้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บางคนก็สิมองอยู่
โอ้
คือบ่เดินสายบ่มีปลัก
<laughs> โดย
เขาเดินมาถึงได้สายไฟมา
<laughs> โดยเนาะโอ้ก็เฮ็ดให้สามปัก บัดนี้ก็มีแต่ว่าบ่รบกวนทางไอ้แก้วเนาะเพราะเพิ่นก็ฟ้าวออกไปเวียกทางนั้นต่อ
โดย
เพอเพิ่นก็แล่นพุ่นแล่นพี่เนาะช่วงนี้เนาะแล่นไปแล่นมาน้ำมันรถมื้อหนึงลิตรหนึงบ่พอ <laughs> ต้อง 2 ลิตร
โดย
<laughs> เพิ่นก็แล่นพุ่นแล่นพี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสาวจังใดก็บ่รบกวนเวลาทางไอ้แก้วเนาะเพอตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงแล้วสบายดีเด้อไอ้แก้วเด้
โดยสบายดี
อโดย เดี๋ยวทาง สาวมุกดากะสิมาเบิ่งทางพี่ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โต ไหนๆน้องโบป้า ส่วนปูน ป้าซอยตักว่าติ ซอยตักให้ไอ้สร้างเฮาเพิ่นว่า1 ต่อ 3เพิ่นเฮ็ดงานบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โตพอน้องโบเพิ่นก็มาสาบนำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ โอ้เป็นเด้อเป็นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสร้างเก่าสร้างเก่า
ภาคเหนือภาคใต้ผ่านเบิด
<laughs>
สร้างตัวนี้ทีมงานตัวนี้สั้น
โอ้
ธรรมดาบ่
นะ โอ้เก่ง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 
โตได้เนาะ
เออ ติดตามมาโกยแห้งหันบาด
โอ้
ถ้าเราจะคำเนี่ยเดี๋ยวจะ
ระวังมันเปื้อนเด้ออีหล่าเอ้ย
บ่แล้วบ่แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
พอดีพอดีพอดี
ง่าย เอามาใช้อีกบาทนี่
เปเวอร์ได้เลยนี่
มันก็บ่ไหวแล้วบาทนี่ โชงเลย
บ่ไหว
<laughs>
3 ต่อ 2 1
เซฟบัดนี้บ่ทันดอกบัดนี้น้องโบมาซอยละ
บ่ไหวแล้วสร้างมาอยู่เฮา
<laughs> 2 ต่อ 3เด้บัดนี้ <laughs>
เอาลุยลุยลุย
โอ้สั่งลุยเลย
สั่งลุย
4 โมงแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่นว่า
นะประมาณ
โดย พ่อพี่น้องเอ้ย
แบบว่า จับกล้องนะต้องเล่น
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิแล้วได้นี่พ่อแม่พี่น้องคือตัวนั้นหาโบกโบกเลยล่ะคือเราปั่นบ่บัดนี้อ้าย โอ้
แบบนั้นแหละ
โดย
ฮะ เห็นไหมผมชอบ ฮะ
กำลัง
เครื่องมีเบียง
<laughs> โดยเฉพาะจังแล้วไว้เนาะทั้งพ่อทั้งลูกสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาซอยไอ้สร้างเฮาบุ่มบ่ำบุ่มบ่ำมื้อนี้เนาะ โอ้
อีกสองคู่พ่อบอกว่า บ่พ่อบ่ ฮะ บ่พ่อเอาอีกบ่
โอ้ต้องใส่น้ำสู่เพิ่นบ่นี่ <laughs> โอ้
อีกคู่หนึงพ่อบ่ เออ เกลือเปิดตอนนั้นได้เนาะ
บ่ทานละอวยรถไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เกี่ยมไว้แล้ว <laughs>
มาที่คอยอยู่ ไปไหมผม
โอ้กะสิแล้วเดี๋ยวพอดีก็ปูนเลยไปจ้างนี่ไอ้สร้าง
ดีเลย
โอ้
มีเบิดบ่
พอดีเบิด <laughs> พอดี
มีที่ได้ก้อยใหม่บ่
<laughs> ส่วนเออ
โอ้ยเฮาบ่ทันเขาเจ้าเด้อ
เห็นได้บ่ทา แล้วว่ายังกันนี่นะ
ครับ
แล้วว่ายังไงสร้าง
เมื่อเด้อหรอวะ
เอาแล้ว <laughs> บ่ทา บ่ทา เดี๋ยว หยุดก่อน เถ่าพี่บ้านี่ เจ้าเฮ็ดยังอะนะ
อ้าว
ข่อยเราไปจ้างน้องบ่น้องโบเจ้าเฮ็ดยังกันนี่นะ
เจ้าว่าให้ข่อยเมื่อก่อน
เอ้าเถ่าห่า
ข่อยก็เมื่อก่อนแล้ว
โอ้
เออ
ย
โอ้ยเจ้าว่าเจ้าสินอนอยู่นี่กับน้องโบเพิ่น
โอ้ยเจ้าน่ะเจ้ากล้าบ่นี่
โอ้ ยน้องโบเป็นลมบ่นะ
เจ้าเบิ่งแน่น้องโบแล่นปะส่วนทิมเลยว่าเอาแล้วไอ้สิเมื่อแล้วว่าซั่น
บ่ข่อยคิดว่าเจ้าสิ นอนอยู่นี่นะ
ป้าบ่ทาใจข่อยจะตกวาบเลยกินนี่เจ้าเฮ็ดหยังอันนี่ ป้า
ข่อยว่าสิเมื่อ มันค่ำแล้วนะ
ตายบ่ทาสร้างเฮ็ดแท้อันนี้
มันค่ำแล้ว
โอ้
เอ้าเจ้าว่าเจ้าสินอนอยู่นี่เจ้าว่า เป็นเสื้อเป็นหมอนเจ้ามาเลย
กล้าอยู่บ
บ่ใคร่อยู่ให้
ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານນອນນອກມຸ້ງບໍ່? ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານນອນນອກມຸ້ງບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຂ້ອຍຄິດວ່າເຈົ້າວ່າຫຍອກຂ້ອຍໄດ້ ຂ້ອຍແລ່ນບລຸ້ມໆມານີ້ ນ້ອງໂບຖີບໝົດຊວດ ຄຸບຮອດຂີ້ດິນໄດ້ບໍ່ທາ?
ໂດຍ ໂດຍ.
ເກືອບແຕ່ລາວບໍ່ລົ້ມເດ້ ໃຫ້ກວ່າຄຸບຂຽດໄດ້ກີ້ນີ້ໄດ້ ແປະລົງ. ໂອ້ຍ ດູຕົນນ້ອງຂ້ອຍ ເຈົ້າເຮັດຫຍັງອັນນີ້?
ເຈົ້າບໍ່ເມືອບໍ່? ເຈົ້າວ່າເມືອລົດວ່າເຈົ້າວ່າ.
ໂອ້ຍ ຂ້ອຍກໍເວົ້າຫຍອກເວົ້າຫົວ ເວົ້ານົວຫົວມ່ວນ. ໂອ້ ເຈົ້ານີ້ ໂອ້ ເຈົ້າຊ່າງເຮັດເສັ້ນຂ້ອຍແທ້ບໍ່ທາ?
ຖາມນ້ອງໂບວ່າ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ທາ ຢຸດ ສະຕັອບໄວ້ ມື້ແລງເຮົາເຄຍບັນຊີກັນ ລົງບັນຊີໄວ້ເດີນ້ອງໂບ. ໄປ ໄປ ກັບໄປອັນນັ້ນກ່ອນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຈົ້າຢ່າເມືອປ້າແລ້ວເດີ.
ດຽວພາຖອຍໄປຄືນເດີ.
ໂອ້ຍເນາະ ຜູ້ທາງນັ້ນກໍແນມແຊວໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຄິດວ່າບ່າວຖາເມືອປ້າເນາະ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕາຍແລ້ວອັນນີ້ ແລ່ນທັງເອື້ອຍທັງນ້ອງ. ໂອ້ຍ ພັດລົມກະເບີດ ເພາະພັດລົມອັນນີ້. ອ້າວ ມີຫຍັງບາດນີ້ ຜູ້ຫ້ອງບ່າວຖານີ້ກັນເນາະ ຄໍເບີດຕະເງຶກຢູ່. ໂອ້ ຖີບຮອດສວດ ຮາໂຕ ຫອບຫຼາຍເຕີບໄອ້ຊ່າງເອີຍ. ກັບມາແລ້ວ ປູນ ເຄິ່ງທາງ.
ຊອຍ
ຮາໂຕ ບ່າວຖາເຮັດແລ້ວ ບັດນີ້ເມືອຄິດບັນຊີກັບລາວກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້. <laughs> ໂອ້ ຕາຍ ຖີບຮອດສວດ ບໍ່ແມ່ນຈັກວ່າສວນງັດປູນມາເຕັມໜ້າໄອ້ຊ່າງບໍ່ຈັກກະນີ້. <laughs> ໂອ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນແລກນີ້ໜ້າຈະແລ້ວໄດ້ແນ່ນອນນີ້ໄອ້ຊ່າງ.
ແລ້ວ.
ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ມາມື້ອື່ນກໍມີແຕ່ວ່າອັນ ດຳເນີນການຕໍ່ມື້ອື່ນເລີຍ. ຕິດບານແນ່ມື້ອື່ນນີ້ເນາະໄອ້ຊ່າງ.
ໂດຍ.
ໂອ້
ມາກໍໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງກົບຮ້ອງແລ້ວ.
<laughs> ຮ້ອງເບິດມື້ໄດ້ເນາະ. ໂອ້
ຄ່ຳເລີຍຈັ່ງແລ້ວວານນີ້ປັບ ຈົນລອຍເບິດ.
<laughs> ໂດຍ.
ແດດໂພດ ບັນຊາກົບມັນບໍ່ທຳມະດາເດ້.
ໂດຍ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກໄປ.
ບໍ່ແລ້ວ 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 ບໍ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວວ່າຊັ້ນ. ເອົາ ຢຽບ ຢຽບບາດນີ້.
ພໍບໍ່? ລົງຕໍ່ບໍ່? ພໍ ແລ້ວແຕ່ໄດ້.
ປະສົມເຄິ່ງໜຶ່ງ ໄວ້ແຕ່ງ
ໄວ້ແຕ່ງ
ໄວ້ແຕ່ງໜ້າ.
ໄວ້ທາໄດ້ ໄດ້ ຢາກໜ້າຂາວ.
ທາແປ້ງແຕ່ງໜ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເບິ່ງ ມາຢືນ
ໂຕ
ໂອ້ໂຫ ເຈົ້າຢ່າເດີ ບັດນີ້ເດີ ເຈົ້າເຮັດ
ບໍ່ຖ້າໃຈຂ້ອຍຍັງໃຈສັ່ນຢູ່ເດ.
ຕົກໃຈເບິດ ແລ່ນນຳຫຼັງໄວ
ໄວ. ເບິ່ງນະແມ່ນ ເບິ່ງອັນກະຈົກນະແມ່ນ ຮຽບຮ້ອຍເຈົ້າ.
ໂຕລະຄິດວ່າເພິ່ນເຮັດຫຍອກເດ້ນີ້. ໂອ້ຍ ບ່າວທາ
ເຈົ້າໄປເວົ້າວ່າຂ້ອຍຊິນອນພີ້ຫວາ.
ໂອ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ກໍມັນມື້ອື່ນຂ້ອຍຍັງຊິມາຢູ່.
ໂອ້
สิเมื่อก่อน
เจ้าว่าข่อยเว้าหยอกเจ้าว่าอันเด้ที่อยู่ที่นอนข่อยเจ้าก็เลยเชื่อข่อยบ่
แม่
ป้าโตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ข่อยอุ่นใจว่าบ่เป็นหยังบ่นอนนำน้องโบก็ได้นะ
โอ้ยเจ้าก็เนาะเจ้าก็บ่เป็นห่วงเป็นใยข่อยนะบ่อยู่กินมานำกันเป็นเท่าใดก็ได้
อ้าว
เจ้าสิมาปะมาถิ่มบ่เจ้าก็ได้
นอนอยู่พี่
โอ้ยตายแล้วบัดนี้ บ่แลงยังเก่งเจ้าก็นอนนอกมุ้งเท่านั้นแหละบ่าวถาเอ้ยคิดบัญชีกับเจ้า <laughs> โอ้แล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเหลือแต่ปั้นบัดนี้ <laughs> ตัวนี้คือปั้นเรียบร้อยแล้วบ่ผานี่นะ เรียบร้อยแล้วเนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้รอปั้นตัวนี้ <laughs> ผู้ของน้องโบแล้วกันเนาะซอยงานไอ้สร้างเต็มเบิดมือเลย
ไปประกวดว่า
<laughs>
ปั่นแล้วเลยแบบนี้โมง20 นาทีนึง
ปั้นนี่แป๊บเดียวบ่นี่ไอ้
เดี๋ยวจะได้ทำ
โอ้
โอ้ยเขาใหม่แป๊บเดียว ตอนนั้นเชื่อ
ปั้นนี่ใช้เวลาโดดบ่อ้
โดนเติบ
โอ้เพื่อละเอียดเนาะ
ประมาณ 30 นาทีนี่แหละ
เก็บ โอ้หลายเติบอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย
กันสามคนนี่กันจะฮอดดอกคนละ10 นาที
ปั่นกันคนละ10 นาที
ก็30คือเก่าเนาะ
มารวมเช้า
3กับ12เนาะ
เด้อ
มีเวียกยังเดี๋ยวยัง
ล้าง
ล้าง <laughs> รอมันหมั่งก่อนบ่นี่นะ
โดย
โอ้
มีแต่ปั้นมันนี่
รอปั่นมาถ่าย
นี่แล้วเนาะมันเนาะ เจ้าว่าญาติบ่พอสมมุติเดือยได้หาเห็นไหม
ปูนนะ
นี่
เรือบ่โอ้คันมันเรือ
นะพวกนี้นะสาย
มันเรือหลายบ่เรือหลายพอได้ให้เพิ่นนะเนาะเทครอบมันนะบ่ทาน้ำสางนะ
บุกเป็นบุก
แม่นเนาะ
แม่น
ประมาณ4 มื้อเรียบร้อยไปทางใหม่
ใส่น้ำสางเนาะ
อ่า
เอ้าใจล่ะไงนั่นน่ะเนาะ
โดยบ่มีหยังอันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้บ่
หวงโค้ง
กวางโค <laughs> ข่อยคำลงแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะงอควายมาเอาแล้วเฮ็ดหยังอันนั้นไปน้ำกันกะสิตีกันบัดนี้
แล้วบาทนี่
โอ้ <laughs> เฮ็ดเป็นตาย้านแท้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้โอ้พอน้องโบเป็นสร้างเก่าบ่นี่พ่อคือเฮ็ดเป็นโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งส่วนทั้งเฮ็ดทั้งอันนั้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราก็เบิดมือมื้อนี้กันเนาะขมุกขมูเราก็ได้ <laughs> โอ้
ພາໄປ ພາໄປ.
ໂອ້ ຄືໃຈດີເລີຍວະ.
ວ່າຄື
ບາດນີ້ເນາະ ກໍຖືວ່າລໍມັນໝັ້ງຈັກໜ້ອຍ ກະເພິ່ນກະຊິໄດ້ປັ່ນ ກະທາງເອື້ອຍກະຊິໄດ້ກັບປ່າກ່ອນເດີອີ່ຫຼ້າເດີ ມີຫຍັງກະເບິ່ງນຳອ້າຍຊ່າງເນາະ. ເພາະວ່າທາງອ້າຍຊ່າງເຮົາເພິ່ນວ່າຊິໄປໜຶ້ງເຂົ້າກ່ອນເພິ່ນວ່າ <laughs> ທາງສາວມຸກດາກໍເລີຍຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຖືວ່າສຳເລັດແລ້ວ ອັນນີ້ກໍລໍເກັບລາຍລະອຽດເນາະ. ເອົາ ບາດນີ້ທາງນາງກໍຊິໄດ້ກັບປ່າກ່ອນເດີພໍ່ເດີ ມີຫຍັງກໍເບິ່ງນຳອ້າຍຊ່າງເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທາງນ້ອງໂບ ໂດຍ. ບາດນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາອຳລາພາຈາກທາງນີ້ກ່ອນ. ກลับป่าเด้อ เบิดสุขุสุคนนะ บัดนี้ สบายดีเด้อทั้งพ่อเด้อ โดย
ເຈົ້າຊິກັບປ່າຂ້ອຍແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ໂອ້ ຂ້ອຍກັບປ່າໄດ້ ຂ້ອຍສໍ້ຍັງ <laughs> ກັບປ່າໄດ້ຊ່າງເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີເດີເນາະ ໂດຍ. ໂອເຄເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງສາວມຸກດາກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້. ກໍຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ. ທາງສາວມຸກດາກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທางຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຈົ່ງມີສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍເງິນທອງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເດີ. ໃຫ້ມາສ່ຳນີ້ກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼກັບຄືນຫາຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີເນາະ. ເອົາ ທ້າຍນີ້ສາວມຸກດາກໍຂໍໂຕຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ເດີ. ພໍ້ກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ ໂອກາດໜ້າ. ສະບາຍດີປ້າລຸງອີກເດີ ບ່າວຖາ. ໂດຍ ລາກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ໂດຍ.